พิธาชิวๆไม่เครียดลุ้นผลคดียุบก้าวไกลบ่ายนี้มั่นใจพรรคก้าวไกลยังได้ไปต่อพิธาชิวๆไม่เครียดลุ้นผลคดียุบก้าวไกลบ่ายนี้มั่นใจพรรคก้าวไกลยังได้ไปต่อไม่ถูกยุบซ้ำรอยอนาคตใหม่บอกเงินตำแหน่งซื้อสสก้าวไกลไม่ได้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด ที่อาคารรัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปรับฟังองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในเวลา สิบห้านาฬิกาที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นว่าไม่ได้รู้สึกเครียดเมื่อคืนนอน แปด ชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่งส่วนการเข้ามาสภาวันนี้ เพื่อจะอภิปรายเรื่องร่างพรบขนส่งทางบกในส่วนที่พรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายและอีกเรื่องที่ตนห่วงคือเรื่องการบริหารการน้ำซึ่งจะมีการปรึกษาหารือเพราะแม้รัฐบาลคลิกออฟไปแล้ว หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นผลไม่รูปธรรมขณะนี้น้ำท่วมไปแล้ว สามสิบเจ็ด จังหวัดแต่การเยียวยายังคงล่าช้าทำให้ประชาชนหมุนเงินไม่ทันฉะนั้นจึงจะเร่งรัฐบาลเมื่อถามว่าหลังจากนี้ได้มีการวางแผนการดำเนินงานไว้หรือไม่เพราะผลของศาลยังไม่ออกนายพิธาระบุว่าไม่มีโดยได้วางแผนงานตามปกติพรุ่งนี้การประชุมสภาทางผู้นำฝ่ายค้านจะมีการตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีถึงผลรัฐบาลครบหนึ่งปีส่วนพรรคก็ทำงานตามปกติแต่หากผลออกมาไม่เป็นคุณก็ยังมีแผนงานอยู่เช่นวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมตนก็มีเดินทางไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจังหวัดราชบุรีพร้อมยืนยันว่ายังคงเดินหน้าทำงานการเมืองต่อเพราะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือประชาชนก็สามารถทำงานการเมืองได้นายพิธายืนยันว่ามั่นใจในแนวทางการการต่อสู้และข้อเท็จจริงรวมถึงกฎหมายจะได้รับความเป็นธรรมในช่วงบ่ายวันนี้แต่ณเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาก็ขอทำหน้าที่สสให้สมกับที่ประชาชนเลือกมาส่วนได้เช็คสัญญาณอะไรแล้วบ้างหรือไม่นายพิธาระบุว่าไม่ได้เช็คโดยเมื่อคืนก็ได้ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนสสและนอนหลับตามปกติซึ่งไม่รู้ว่าช่วงเย็นวันนี้ เจ็ด สิงหาคม หกสิบเจ็ด จะมีแรงปราศัยหรือไม่ขณะที่บรรยากาศการประชุมพรรคเมื่อวานก็เป็นไปอย่างที่สื่อมวลชนเห็นยังมีความเป็นเอกภาพและสามัคคีรู้สึกว่าไม่กังวลแต่ก็ไม่ประมาทซึ่งเข้าใจว่าพรรคก้าวไกลยังไปต่อได้อย่างแน่นอนส่วนที่มีการเปิดเผยว่ามีการติดต่อซื้องูเห่าจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทนายพิธาระบุว่าตนก็มีโอกาสได้เห็นหลักฐานบ้างจากโทรศัพท์ของคนอื่นในหลายๆพรรคซึ่งผู้ที่เสนอมีมากกว่าที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสก้าวไกลเปิดเผยโดยมีทั้งแบบจำนวนเงินตามที่เป็นข่าวบางอย่างก็มาเป็นตำแหน่งอาทิรองหัวหน้าพรรคซึ่งจากที่สส นำมาให้ดูก็ให้ความมั่นใจว่ายินดีที่จะเดินทางไปต่อกับพรรคก้าวไกลเพราะเงินหรือตำแหน่งไม่สามารถซื้อพวกเขาได้เพราะมันคือความไว้วางใจที่ประชาชนให้เขามาจะไม่นำไปแลกผลประโยชน์ส่วนตัวอย่างแน่นอนซึ่งตนก็รู้สึกเบาใจแต่ก็อยากให้ประชาชนรู้ว่ามีการเมืองใต้เข็มขัดมีการเมืองสกปรกจริงๆในช่วงที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้พร้อมเชื่อมั่นในตัวสสทุกคนและเคยสอบถามอย่างเข้มข้นแล้วว่าทำไมถึงอยากมาเล่นการเมืองกับพรรคมาเล่นการเมืองเพราะอะไร ส่วนสถานการณ์วันนี้ก็ยังคงมั่นใจในข้อเท็จจริงข้อกฎหมายซึ่งจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนฉะนั้นจึงไม่กังวลอะไรและคิดล่วงหน้าไปก่อน เมื่อถามว่าเสียกำลังใจหรือไม่เพราะนักวิชาการส่วนใหญ่ฟันธงว่าพรรคก้าวไกลถูกยุบนายพิธาระบุว่าเราไม่ถือโทษโกรธเคืองใครเพราะข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และจากการรวบรวมมามี สามสิบสาม พรรคถูกยุบไปแล้วอาทิไทยรักไทยพลังประชาชนไทยรักษาชาติอนาคตใหม่รวมถึงพรรคเล็กต่างๆแต่มีเพียงพรรคประชาธิปัตย์ที่รอดหนึ่งพรรคฉะนั้นตรงนี้ใครเป็นนักสถิตินักวิชาการที่ย้อนดูในอดีตก็คงเป็นเช่นนั้นเมื่อถามทิ้งท้ายว่าวันนี้จะไม่ซ้ำรอยพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบใช่หรือไม่นายพิธามั่นใจว่าไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ส่วนวันนี้มีภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีพบกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่งานพระราชเพลิงศพมารดานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหรือว่าสถานการณ์การเมืององค์เข้าสู่ภาวะปกติใช่หรือไม่นายพิธาระบุว่าเรื่องนี้ไม่สามารถที่จะให้ความเห็นได้เนื่องจากไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์โดยเห็นเพียงแค่รูปที่มีการเผยแพร่ออกมาซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรไปมากกว่านั้นเพราะเป็นงานศพมารดาของนายกรัฐมนตรีวันนี้ขอโฟกัสไปที่เรื่องงานและการบริหารจัดการน้ำทั้งนี้ส่วนตัวสนใจเรื่องของประชาชนเป็นอันดับหนึ่งเพื่อนสสพรรคก้าวไกลแต่ก็มีสนใจในเรื่องที่นางสาวจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยสากลหญิงไทยที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกซึ่งตนขอแสดงความยินดีด้วย